พระคาถามนต์ส่งให้เกลียดกัน โอมพระพายเจ้าเอ๋ยอันมีสง่าราศีจงมารับพระเวทพระมนต์คาถาของข้าไป ข้ามห้วยข้ามน่องข้ามคลองบึงบางแม่น้ำกว้างระหานไส้ อันข้าพระเจ้าจำนงจงใจข้อให้ไปทุก อายนั่นอีนั่นตรงนี้ให้ใส่ชื่อ ขีหิภาวังอติทายะ ทาเรตุอิทธิโยปุริโสทาเรตุ ปัจจะทะเรเต สิขิหิภาวังมารานังเจวะ ตุชิวาชิวัง มารานันเจวะ ถ้ามึงมิจากกันมึงคิดกบฏแก่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าข้าพเจ้าขอเดชะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า จงช่วยข้าพเจ้ากระทำการพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงพรากเอาอีนั่นอีนี่ตรงนี้ให้ใส่ชื่อให้ไปจากกันถ้ามึงมิจากกันให้อกมึงแตกตายในสามวันเจ็ดวัน มนต์บทนี้ใช้สำหรับส่งคาถาเลขยันในการที่จะประกอบการอาถรรพ์เพื่อให้เข้าเกิดการแตกร้าวแยกกัน